หลวงตาครับ อย่างคนที่มาปฏิบัติธรรมหรือว่าฝึกกรรมฐานนะครับ เขาถามว่าเขาจำเป็นที่จะต้องตั้งคำถามกับตัวเองหรือไม่ครับ แล้วการตั้งคำถามกับตัวเองนี่เหมือนกับการพิจารณาไหมครับ
มันก็ถูกแล้วนะ มาถามเท่านะ กูมาทำไมเนี่ยถามดิ ใช่ไหมเออ <laughs> มาทำไมก็ถามเลยวะ เฮ้ยมาทำไมวะเนี่ย ก็ถาม มาเที่ยวมาฝึก มาชะลอความแก่ มาฝึกให้เข้าใจเรื่องภพชาติ มาพิสูจน์เรื่องนรกสวรรค์ ก็แล้วแต่ แล้วแต่เจตนา ของแต่ละคนนะ
หลวงตาครับ อย่างปีใหม่มาครับ มีคนมักจะกังวลเรื่อง ปีชงครับ จริงๆแล้วปีชงคืออะไรครับหลวงตา
ปีชงเหรอมันไม่ใช่ปีชงนะฮะ คือเมืองเมืองไทยโลกเราเนี่ย
ครับ
มันชงทุกวันนะ ชงกาแฟมั่งชงโอวัลตินมั่งชงโน่นชงนี่มั่ง แล้วมันอยู่ในความเชื่อทุก มันห้ามไม่ได้หรอก เพราะความเชื่อของคนคนที่เรียนโหราจารย์โหราศาสตร์เนี่ย มันคู่กับมนุษย์มาแต่สมัยไหนแล้ว นะ ไอ้ปีวันเดือนปีชงอะไรพวกเนี้ย มันเป็นความเชื่อ แต่มันก็จริงมั่งไม่จริงมั่งนะ ถ้ามันไม่จริงอ่ะเขาคงไม่มีพูดหรอก เวลาพูดว่าถึงปีชงเนี่ย มันคนก็เกิดกังวล ใช่ไหมกังวลก็เป็นจริงอย่างที่เขาพูด ถ้าปีชงอ่ะอย่างเราก็บอกเอ้ยหลวงตาปีชง หลวงตานึกในใจกูไม่เคยชง มันก็ไม่ชง ใช่ไหมล่ะ เออ คลื่นก็คือ คนที่นึก เข้าใจไหมคนที่นึก
คลื่นไหนมา
คนมีกำลังเนี่ย เขาจะเข้าใจ กำลังใจเนี่ย คนไม่มีกำลังเนี่ย คือคนที่มีจิตอ่อนแอ อ่อนไหวเนี่ย มันก็เชื่อไปตามนั้นใช่ไหมมันก็เลยเป็นจริงไปตามนั้น จริงไม่จริง จริงคือจริงไม่จริงคือไม่จริง ไม่จริงกับจริง จริงหรือไม่จริง คิดไปคิดมาดิ เหมือนบุญกับบาปอะ อยู่ด้วยกัน เออ ถ้าจิตเราเหนือคลื่นพวกนี้ไปแล้วทำอะไรก็ได้สมอง มันเหนือไปแล้ว ไม่มีเหตุมีผลไปแล้ว ส่วนใหญ่จะเป็นโพธิสัตว์ ในพระปัจเจกที่มีบารมีเยอะๆหรือไม่พระอรหันต์ ที่ไม่เกิดแล้วเนี่ยเขาจะเข้าใจเรื่องนี้
ครับ แล้วอย่างเรื่องแก้กรรมอะครับหลวงตาจริงๆแล้วมีใครแก้กรรมให้เราได้ไหมครับ
ไม่ได้ แต่ลืมได้
ลืมได้
เอา โต๊ะไปหลอกสาวๆมาตั้งนานแล้วนะ มาสวดมนต์เนี่ยลืมหมดแหละ ใช่ไหม
ครับ
ยกเว้นเห็น ถ้าเห็นแล้วก็มาแล้วถ้าไม่เห็นไม่มา ถ้านานๆเข้าอารมณ์เบาๆนะมาเริ่มแผ่แล้ว เปลี่ยนคลื่นแล้ว คลื่นมันจะเปลี่ยน กรรมเนี่ยทุกคนมีทุกคนแหละ ใช่ไหมเขามีกรรมเป็นแดนเกิดนะ มี ไม่มีกรรม มันก็ไม่เกิด ใช่ไหมกรรม เพราะว่าการจะแก้กรรมเนี่ย มันต้องพูดไม่ถูก มันต้องเบนกรรม เออ มันจะสวยกรรมไม่ดีก็เบนกรรมให้มันดี อย่างคนโบราณเขาอ่ะเขามีเซนส์เนี่ยอ้าวไอ้นี่มันกรรมไม่ดีเนี่ยเขาก็ให้ลูกหลานไปบวชคือเบนกระแสของกรรม ทางตาหัวจมูกลิ้นกายไปอยู่ในวัดสวดมนต์เนี่ยกรรมไม่ดีมันก็ มันไม่มาเพราะจิตไม่นำมา ใช่ไหมล่ะ นี่ความจริงนะเนี่ยพิจารณาให้จริงๆเนี่ยตัวพิจารณาให้จริงเนี่ยการ การจะตัดกรรมหรือการจะอะไรเนี่ยมันตัดไม่ได้แต่มันเบนได้ ใช่ไหมมันเบนมันไม่ คือมันเบนนะ เหมือนกับจะตายอ่ะเหมือนกับโบราณอ่ะ โบราณเนี่ย หมอดูว่ามึงตายแน่ไอ้คนเนี้ย บอกโอ้กูจะตายอยู่แล้ว ไหนๆกูจะตายอยู่แล้วพอเดินไป เห็นสัตว์ที่มันตกน้ำมั่งอะไรนะก็ ช่วยมัน แล้วก็รอด พอเบนกระแสกรรมไปทำความดี มันไม่นึกนึกไม่ถึงนะ มันไม่นึก กรรม ที่ไม่ดีมันก็เบนออกไปกรรมดีก็กลับมา ประมาณนี้มันอยู่ที่ปัจจุบันกรรม เพราะนั้นเวลาเราสวดมนต์ หรืออะไรก็ตาม เวลาคิดไม่ดีทางตาหูจมูกลิ้นกาย เราก็เบนซะ ถ้าเราคิดไม่ดีอ่ะ ไม่ใช่สิ่งที่เห็นจะไม่ดีตามเราที่ไหนเราอ่ะไม่ดี เพราะเราไปคิดไง เออถ้าเราไม่คิดมันจะ ไม่ดีไหม ไม่ใช่ความคิดของเรา ตาหูจมูกนะ ใช่ไหมเหมือนในวัดนะ อยู่ๆมันไม่ชอบเขาอย่างนั้นนะ อยู่ไม่ชอบไม่พอยังไปบอกคนอื่นนะ นั่นแหละ มันก็เลยทำให้ตัวเอง เป็นทุกข์แล้ว อนาคต ทำให้ตัวเอง เพราะตัวเองเป็นคนพูดแล้วกระจายความไม่ดีไปคนอื่นด้วย โอ้ หนักนะทุ วจีกรรมเนี่ยไม่ใช่ธรรมดานะ ถ้าจริงก็ไม่เป็นไรนะถ้าไม่จริงก็เข้าตัว แต่นั้นมันจะดีไม่ดีเรื่องของมันที่ไม่เกี่ยว ท่านหลวงพ่อท่านบอกเองจะไปว่าใคร เขาจะยังไงเรื่องของเขาไม่ใช่เรื่องของเอง เองมีหน้าที่สวดมนต์เองมีหน้าที่ยิ้ม เองไม่ที่บันทึกความดีพอ ก็จบ ไม่มีอะไร
เหมือนอันนี้เขาถามมาครับหลวงตาเวลาเราเจอคนที่ทำไม่ดีครับหรือหรือทำผิดนะครับเราจะทำอย่างไรดีเราจะใช้อะไรในการเป็นเกณฑ์ว่าเราจะควรไปเตือนเขาดีไหมหรือไม่เตือนเขาอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าเป็นศาสตร์หลวงพ่อเขาไม่เตือนหรอกนี่แต่เพียงว่าหลวงพ่อ บอกภพภูมิแถวนั้นอย่ามันทำเลย มันจะติดตัวมันไปติดใจมันไปตลอด มันทำความวุ่นวายอะไรวะเนี้ยใช้เทวดาแถวนั้นใช้ภพภูมิหรือใช้คนที่เกี่ยวข้องที่เป็นโลกวิญญาณ
ครับ
หรือมันก็ให้ท่านก็ได้บริวารท่านที่มีแถวนั้นนะ ไม่ใช่เราไปพูดนะ สมัยนี้มันฟังเราเหรอ
กระทบเราอีก
เผลอมันด่าเราอีก เราก็ ใช่ ต่อกรรมกันอีกเอ้า ยาวเลยที่เห็นเห็นทุกวันนี้แหละ
จากแรกๆหวังดี
จะดีหวังดีอะ ประสงค์ร้าย
ครับ หลวงตาครับวิธีการอะไรที่เราจะฝากความรักความดีไว้กับทุกคนเวลาที่เราพบเจอครับ
เอาแบบไหนอ่ะ
เอาแบบเริ่มจากง่ายๆก่อนครับ
ง่ายๆเจอรูปครูบาอาจารย์เจอพระเจอนักบวช หรือเจอผู้ปฏิบัติธรรม
ครับ
หรือผู้ที่นำปฏิบัติธรรมทั่วไปเนี่ย ไม่ใช่บอกเขาหรอกโมทนาบุญในใจพอแล้ว มารูปท่านในโมทนาบุญบอกหลวงพ่อโมทนาด้วยนะ ถ้าเป็นพระอรหันต์ ถ้าเป็นพระโพธิสัตว์พระปัจเจกช่วยเหลือเกื้อกูลผมด้วยนะหลวงพ่อฝากชีวิตไปกับท่าน มนุษย์ก็เหมือนกันเห็นเขาทำก็โมทนาบุญแล้วก็ฝากเลย ช่วยเหลือเกื้อกูลในการเวียนว่ายตายเกิดในอนาคตนะเพราะเขาต้องต้องเวียนว่ายตายเกิดความรู้สึกที่เราเห็นเราจะเข้าใจว่าเขาจะต้องเกิด เขาจะต้องไม่เกิดอะไรพวกนี้ เนี่ยถ้าเราฝึกกรรมฐานไปเรื่อยๆเนี่ย การบันทึกบุญนั่นนะ มันจะมีความรู้สึกว่าจะบันทึกยังไง ประมาณนี้แหละ ต้องมีฐาน
แล้วอย่างเวลาเราเจอพวกสัตว์นะครับหลวงตา
เหมือนกัน ถ้าสมัยที่เราไม่ หลวงตานะ
ครับ
สมัยที่ยังไม่ฝึกนะสมัยที่ยังไม่เข้าวัดนะถ้าเห็นสัตว์เนี่ยมึงตายนะ สัตว์ไม่มีเจ้าของนะกูต้องกินมึงแน่นอนนะ ใช่ไหม แต่ตอนแรกเห็นมันแล้วเฮ้ยมึงหนีไกลๆนะเว้ย มนุษย์เห็นนะมึงตายนะ ไปเร็วๆนึกในใจเอา
หลวงตาครับ เรื่องรูปกับนามครับ ถ้าเราอยากให้รูปกับนามเราไปที่ไหนก็เป็นประโยชน์ไงครับ เราต้องเริ่มทำอย่างไร จะต้องอธิษฐานด้วยหรือไม่ครับ
โอ้โหนี่ สุดยอดเลยนะเนี่ยพูดถึงนะ รูปกับนามตัวสำคัญที่สุดเลย
ครับ
ถ้าเราสวดมนต์ทุกครั้ง จิตมันสว่างทุกครั้ง เพราะนามธรรม เราดึงพลังงานมา ที่รูปธรรมของเราเรามีรูปมีนาม ใช่ไหมหลวงพ่อนะท่านมีแต่รูป ไม่มีนาม ถึงมีรูปท่านที่เขาหล่อไว้นั่นนะรูปท่านไม่เคลื่อนไหว มันเคลื่อนไหวที่นามธรรมเคลื่อนบุญ เพราะนั้น เวลาเราสวดมนต์นะ เราเนี่ย จิตเราคือนามธรรม นำรูปธรรม ทั้งหมดในโลกเนี่ย นามธรรมพลังความดีทั้งหมดเลยตามที่เราสวดนะ มาที่เรา จิตเราก็สว่าง สว่างไม่พอบุญที่เราเคยสร้างในอดีต มันก็สว่างด้วย สว่างยังไม่พอถ้าเรามีรูปลักษณ์ในอดีตที่สร้างไว้รูปลักษณ์นั้นก็ย้อนอดีตด้วย แล้วมันไปอนาคตด้วย เรามีประโยชน์กับตัวเองรูปลักษณ์ของตัวเองด้วยนะถ้ามี คนอื่นด้วยวิญญาณแถวนั้นด้วย ถ้าฝึกบ่อยๆนะมันสว่างบ่อยๆเนี่ย จะเข้าใจ จะเข้าใจเลยอธิษฐานนะ มนุษย์สัตว์วิญญาณทั้งหลายที่เห็นรูปนามของข้าพเจ้าเนี่ยผู้มีทุกข์ อย่าลืมว่าความทุกข์ ผู้มีสุข ก็มีสุข ผู้ที่มี ทุกข์ผู้ที่มีกรรม เกี่ยวกับกรรมหนักกรรมเบาเนี่ยขอให้หาย คือถ้าเราฝึกไปขนาดนั้นแล้วเนี่ย เราจะรู้เองว่าเราจะอธิษฐานอะไร ใครเห็นรูปนามของพระเจ้าคือผู้ที่มีความโชคดี ประมาณนี้ บางคนเขาอธิษฐานอย่างนั้นครูบาอาจารย์บางคนเนี่ยบางองค์เนี่ย เวลาเรา มนุษย์ทั่วไปไปหากราบท่านเนี่ยกลับมีก็มีโชคแล้วฮะ ถ้าเขามีพื้นฐานอยู่เนี่ยกลับก็มีแล้วฮะ ถ้าเขามีกรรมเนี่ยมันก็หาย ไม่มีพูดถึงแล้วแต่การอธิษฐาน ของ พระบุคคล มันบอกไม่ได้ ถ้าหลวงตาบอกว่าต้องอธิษฐานอย่างนี้นะ เราก็ไม่ทำนะ ไม่ทำเพราะอะไรเพราะมันลืม เพราะมันยังฐานยังไม่มี ลืมลืมทำทำลืมลืมแล้วก็หยุด มีเยอะหลวงตาอธิบายให้ฟังเนี่ยเยอะเลย สมัยก่อนเนี่ย ไม่เห็นใครทำแม้แต่สวดมนต์ยังไม่สวด ใช่ไหม ก็ถามอย่างเงี้ยอยากให้ รูปนามเป็นประโยชน์จะทำยังไงก็อธิบายอย่างนี้แหละ มันต้องทำตัวเองให้สว่างก่อน สว่างได้ตลอดเวลายิ่งดี ทั้งยืนเดินนั่งนอนอะไรประมาณนี้แหละ สว่างตัวเองสว่างอ่ะคนอื่นก็สว่างด้วย มนุษย์เห็นก็ เขามีความสุขอ่ะเขามาอยากอยู่กับเราไหมล่ะ แค่มานั่งจ้อง ตูนี่เขาก็มีความสุขแล้วเขาจะไม่มาเหรอ เขาถูกแล้วล่ะถ้าเขามีเวลาก็มานั่นคือผู้มีประโยชน์กับตัวเองแล้วมีบุคคลอื่น ถ้าเราหงุดหงิดนุ่งงิ่งอะไรเนี่ย ไม่มีคนมาจ้องเราเหรอ มี คือเจ้ากรรมนายเวรนั่นแหละ <laughs> คือที่ผู้ผูกพันในอดีตนะเออชอบก็เลยมา อย่างนั้น แต่ถ้าเรามีความสว่างนะใครเห็น ก็ได้ อย่าว่าแต่มนุษย์วิญญาณ เยอะ เพิ่มขึ้นทุกวัน
อย่างคำอธิษฐานนะครับหลวงตาคำอธิษฐานเรามันจะพัฒนาขึ้นได้ก็ต่อเมื่อกำลังเราถึงกับคำอธิษฐานนั้นใช่ไหมครับ
คำอธิษฐานจะเป็นไปได้เรื่อยๆก็คืออธิษฐานแล้วต้องทำ ท่านให้อธิษฐานทีละน้อยก่อน อธิษฐานทุกวัน ห้ามหยุดนะ อย่างหลวงตาอธิษฐาน จะสวดมนต์ต่อชีวิตเนี่ยต้องอธิษฐานทุกวันนะลูก เสร็จแล้วมันก็จะมีการเพิ่มการอธิษฐาน เพราะเพิ่มเพราะเหตุไร เพราะเราทำ ใช่ไหมล่ะตัวเราคิดนะเออเราอธิษฐานเราทำใช่ไหมพอหมด เวลาตรงนั้นเราอธิษฐานต่อไง แล้วเราก็ทำ มันมันต้องพัฒนาไปพร้อมกันเลยฮะ นึกออกนะ ไม่ใช่อธิษฐานครั้งเดียว โอ้สำเร็จแล้วไม่ทำต่ออีกแล้ว ธรรมะต่อไปอีกเยอะเลย ก็ไม่ทำ เอาแค่เนี้ย มันจะพัฒนาได้ไง อธิษฐานก็ ซ้ำๆอย่างนั้นน่ะ <laughs> ประมาณนั้นแหละ
ครับ มีวิธีการอะไรไหมครับหลวงตาที่จะช่วยให้เราเบาได้เร็วๆครับ
มีฮะ ใช้กายวิเวกกับจิตวิเวก
อืม
พูดถึงถ้านักบวชนักปฏิบัติธรรมนะ
ครับ
กายวิเวกก็อยู่ในห้องคนเดียว สวดมนต์ภาวนายืนเดินนั่งนอนนั่นนะ กายวิเวกแล้ว พอมันดิ้นก็ออกมาจิตวิเวก หมายถึงอยู่กับผู้คน เหมือนอยู่คนเดียว มันแผ่รอบๆข้างๆอ่ะมันแผ่มัน สวดมันพิจารณามันอะไรประมาณนี้มันบันทึกบุญน่ะ สลับกันไปถ้ามันดิ้น กายวิเวกก็ออกมาจิตวิเวก ใช่ไหม ถ้ามันพอจะเออเนี่ยเข้าไปกายวิเวกใหม่ ออกมาเนี่ย เนี่ยสลับกันไปเนี่ย มันมันได้หลายรอบด้านเลยนะพูดถึงน่าเสียดายคนที่อยู่ในถ้ำเนี่ย ฟังมันมันฟังนะพูดถึง แต่มันไม่ค่อยทำ มันฟังมันฟังอย่างนั้นแหละ เหมือนพวกหูกระทะ ตากระทูหูกระทะนะใช่ไหม มันก็ผัดทุกวันนะแต่มันไม่รู้รสเลยว่ามันผัดอะไรมั่ง มันเป็น กระทะไง ตากระทะหูกระทะ ประมาณนั้นแหละเวลาภพชาติสถานที่โอกาสนะ มันไม่ใช่จะมีอย่างนี้นะแต่ว่าคนที่อยู่ที่มาปฏิบัติธรรมเนี่ยก็ถือว่าเป็นคนที่ โชคโคตรของโชค โคตรโคตรของโชคนะโคตรโคตรเลยนะ เพราะว่ากูไม่ต้องไปทำอะไรแล้ว มีกินมีกินนะใช่ไหมเออมีที่กินมีที่นอนมีที่อยู่ <laughs> มีที่ฝึกใช่ไหม โหนี่พวกเสวยกรรม ดีเลยเนี่ยเสวยบุญชัดๆเลย พวกที่ทำงานข้างนอกเนี่ยพวกรวยเศรษฐีอะไรนะอ๋อ ขี้ฝุ่นพวกเนี้ย พวกไม่ต้องคิดอะไรพวกนี้กูก็มีกินแล้วจับจ่ายใครพะโลกพวกนั้นมันต้องคิดแล้วโอ้ กูจะไปเอาเงินที่ไหนดีวะ ไปโกงเขาที่ไหนดีไปทำธุรกิจที่ไหนดีนะมันคิดตลอดเวลาคือหลวงตาอยู่กับนักธุรกิจ ทั้งวันทั้งคืนมัน มันนึกถึงตัวเลข ชีวิตมันตายแล้วไปไหนเอา โอ้โหมันไปเป็นเครื่องคิดเลขอย่างที่ทุกว่านะนะ อ้าวก็จิตวนเวียนอยู่แถวนี้แล้วมันจะไปไหนล่ะ เออ มันคิดง่ายๆใช่ไหม มันไม่เชื่อเลยซ้ำไปว่าไอ้นรกสวรรค์ไอ้กรรมมันมีจริงหรือเปล่าเนี่ย มันก็ไปด่าเขาอีกด้วยแล้วมันก็ไม่พิสูจน์อีกด้วย มันต้องพิสูจน์ดิศาสนาพุทธเนี่ยเป็นศาสนาพิสูจน์นี่ ไม่ใช่จะพูดลอยๆพระพุทธเจ้าท่านไม่ได้พูดลอยๆเนี่ยท่านพิสูจน์ให้พิสูจน์ ว่าที่ท่าน สอนนะ มันจริงหรือเปล่าใช่ไหม นรกมีสวรรค์มีพรหมมีดินแดนไม่เกิดยังมีแล้วไปได้มนุษย์นี่ไปได้ เดี๋ยวคนแหละ อ้าวจริง คนตายเป็นผีอ่ะ เพราะนั้นคนคุยกับผีไม่ได้เป็นไปได้ยังไงหรอ ใช่ไหมอ้าวที่เราฝึกทุกวันเนี่ยเราฝึกเรียน เรียนให้คุยกับผีคุยกับวิญญาณได้ นั่นน่ะไม่รู้อ่ะใครตายกูก็คุยได้นะ ยกเว้นข้างล่างลงไปคุยไม่ได้เขาไม่ให้ลงไป อ้าวทำไมอ่ะ
หลวงตาครับ อันนี้เขาบอกว่าเขาอยากขอวิธีการสร้างกำลังใจให้กับตัวเองในการใช้ชีวิตนะครับ เขาบอกว่า ตั้งแต่ปีที่แล้วจนมาถึงตอนนี้พอมีโรคระบาดเหมือนเป้าหมายในชีวิตความฝันของเขาก็พังทลายลงไปด้วยอย่างนี้ครับ
ไม่ใช่เขาคนเดียวหรอก ทั่วโลกอ่ะพังทลาย บางประเทศนะจะอยู่ไม่อยู่ยังไม่ได้เลย เมืองไทยยังมีอาหารนะนะ
ครับ
ประเทศบางประเทศเนี่ย ต้องกินหินกินดินแล้วล่ะ
อืม
มันไม่มีที่จะกินถ้ามันลามจริงๆเลยนะ ใครตายก่อนเอา อ้าวประเทศที่ไม่มีอาหารนะกูไปก่อนแล้ว ประเทศที่มีอาหารก็อยู่รอด ใช่ไหม มนุษย์อยู่ทุกวันเนี่ย ไม่มีอะไรสำคัญคืออาหารที่อยู่อาศัยเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคใช่ไหมเออถ้าไม่มี เทียมตัวตายก็ยังบอกหลายครั้งนะปิดเถอะโลกอย่าไปทำอย่าไปนั่นเลยอย่าไปเรียนเลย หยุดก็หยุดขาดไปเลย เรามาฝึกนี่ แต่มาเลี้ยงชีวิตโดย เนี่ยกรรมฐานนี่แหละ เลี้ยงชีวิตโดยกรรมฐานเนี่ย แล้วจะให้ทำยังไงอ่ะ ใช่ไหม เออ จะตอบไม่ถูกหรอกก็สวดมนต์ไปดิ ก็หนีมาดิที่ไหนมีอาหารเนี่ยอยู่ในป่าเนี่ยก็ไปอ่ะ
เพราะอย่างโรคระบาดหรือภัยธรรมชาติครับหลวงตาเราไม่สามารถห้ามมันได้ และสิ่งที่เราห้ามได้คืออะไรครับ
เอาความไม่ดีไง เราทำไม่ดีเราห้ามตัวเองได้ไง ถ้าเราทำไม่ดีมันก็ทิ้งไว้ในโลกเกิดมาข้างหน้ามันก็ทำไม่ดีอย่างเดิมนะ มันภพชาติมัน ไม่ใช่ยาวนานแค่ไหนเพราะนั้นทำอะไรในโลกเนี่ย กายกรรมวจีกรรมมโนกรรมมันก็อยู่ตรงนั้นใช่ไหมล่ะทั้งดีหรือไม่ดีอ่ะเออ มันไม่ได้ไปไหนเนี่ยจิตเราบันทึกไปข้างในมันเกิดมามันก็ต้องเจออยู่แล้วเนี่ย มันไม่มีคิดยากเลย ใช่ไหมเออ
อยากทราบวิธีการทำบ้านให้เป็นวัดครับหลวงตา
โหสุดยอดเลยเนี่ย สมัยก่อน
ครับ
หลวงพ่อยังอยู่ ลูกศิษย์หลวงพ่อบางคนเขาไม่ไปไหนนะ โดยเฉพาะพวกราชการนะพวกครูพวกพยาบาลพวกอะไรเนี่ย ราชการเนี่ยวันศุกร์เขารีบกลับบ้านเลยอธิษฐานอยู่บ้านเลย ไปออกวันจันทร์นู่น ปิดโทรศัพท์ปิดอย่างอื่นเลย เขาก็นั่งฟังเทศมั่งสวดมนต์แผ่เมตตาโมทนาแล้วแต่เขาอ่ะ คืออยู่เลยฮะ เงินก็มากเงิน ก็สบายคือบ้านเราเนี่ย กูใหญ่อยู่แล้วไง ทำอะไรก็ได้ ไม่ต้องไปไหนมารับแขก ใช่ไหม คืนวันศุกร์คืนวันเสาร์ คืนวันอาทิตย์ เช้าวันจันทร์ก็ไปทำงาน อาทิตย์ยังมีสี่วัน ใช่ไหมอาทิตย์มันมีสี่วันใช่ไหมล่ะ อยู่คิดดูว่า อาทิตย์หนึ่งปีเท่าไหร่ หลายปีเท่าไหร่ ปลดเกษียณเนี่ย มันต้องได้ละอะไรอะ ใช่ไหม ก็เอาบ้านเป็นวัดเลย นะพอไปเสียแล้วก็ เป็นสถานที่ ปฏิบัติธรรมเลย เออ สุดยอดไหม ใช่ พวกมีทุกวัน วิญญาณไง แถวนั้นมาอยู่บ้านเราทุกวันนะ อ้าวได้เวลาแล้วตุ